ถ้าเกิดคลิปนี้ขึ้นฟีดของท่านใดาอาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแสดงว่าวิบากกรรมทางด้านการเงินของคุณกำลังจะขี้คายและเบาบางลงแล้วค่ะวันนี้จะให้เราทุกคนได้อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะข้าพเจ้าเคยลำบากมามากเพียงใดนับจากนี้ไปขอให้ชีวิตดีขึ้นน้อยเท่าและพันเท่าให้มีโชคมีลาบเงินทองไหลามาเทมาไม่ขาดสาย มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้นรับทรัพย์ล้นมือสุขสบายดุจเป็นเศรษฐีผู้มีบุญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิดสาธุอาจารย์อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดหวัวใจและแชร์ส่งต่อไปเพื่อที่ผู้อื่นที่กำลังมีกรรมในเรื่องการเงินได้เห็นเพื่อเป็นการสร้างกุศลให้กับตัวคุณเองนะคะที่สำคัญอย่าลืมพิมพ์สาทุขอให้คำอธิษฐา,านเป็นจริงค่ะ พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาบก้อนใหญ่พ<ด>ิกชีวิตเป็นเศรษฐีกันค่ะ